ที่สปริงเกิลส่วนใหญ่
ที่บ้านค่ะ
คุณแม่อายุเยอะแล้วครับเขาไม่สะดวกเดินทางมานะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมีข่าวช่วงแรกๆนี่ รู้ไหม
ไม่เอะใจค่ะ
ไม่เอะใจเลย
ค่ะ
แล้วมารู้ตอนไหน
มารู้เมื่อเย็นวันที่ 12 ค่ะ
รู้จักจาก
รู้จักที่ไปบอกที่บ้าน
ว่าเป็นพี่สาวของเรา
ค่ะแต่ก็ หนูก็บอกว่าไม่ได้ติดต่อไป แต่ล่าสุดที่ติดต่อไปวันที่ 1คือหนูไม่ได้รับสายหนูก็ไม่รู้ แล้วก็แต่เป็นลูกหลานและก็แม่เป็นคนรับสาย ค่ะ
แล้วรู้ว่าเป็นพี่สาวเนี่ยมีอะไรเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ที่ให้
ตอนที่เข้าไปดูศพที่โรงพยาบาลตำรวจก็คือ เห็นฟัน เขี้ยวที่ติดเพชร แล้วก็สะดือที่เจาะค่ะ
คือสะดือที่เจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะจิวเจาะสะดือเนี่ยจะเป็นคือเขาจำได้ว่า พี่สาวเนี่ยใช้จิวอย่างนี้จิวที่เจาะสะดือแล้วฟันเป็นฟันเขี้ยวเพชรฝังเพชรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าเพชรมันหลุดออก
เพชรมันหลุดออก
ค่ะ
แล้วเราเคยทราบไหมว่าพี่สาวคบใครอยู่บ้าง
ไม่ค่อยทราบค่ะก็แค่ติดต่อกันทางโทรศัพท์แต่ก็ไม่ได้ถามเรื่องแบบนี้ค่ะ
ไม่ค่อยทราบนี่แสดงว่ารู้พอจะรู้อยู่บ้างว่าน่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยอะไรแบบนี้ไหม
ส่วนมากคนก็ เคยติดต่อก็ฝรั่ง แต่ไม่หนูก็ไม่เคยเห็นหน้าฝรั่ง
อืม
เพราะหลายปีที่แล้วเคยพากลับไปบ้านมันก็นานแล้วแต่เขาก็ฝรั่งคนนั้นก็คือ อยู่ต่างประเทศค่ะ
อยู่ประเทศอะไรครับ
ไม่ทราบค่ะ
สงสัยไหมครับการที่พี่สาวเสียชีวิตครั้งเนี้ยเกิดจากสาเหตุอะไรและใครเป็นคนร้ายครับ
ไม่สงสัยค่ะเพราะว่าโทรไปก็โทรไปปกติไม่มีการ บอกอะไรเลยค่ะ
หลังจากนี้
ศพที่เราจะไปรับที่สถาบันนิติเวชเนี่ยจะเอาไปที่ศรีสะเกษเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะเอาไปทำบุญที่บ้านเกิดค่ะ
ครับที่วัด
ค่ะ
อืม
พี่สาวมีลูก ของเขาไหมเขามีครอบครัวไหมมีลูกมีอะไรไหม
มีครอบครัวอยู่ ประมาณหลายปีแล้วก็คือแยกกับสามีคนไทยนะคะ
อืม
สามีก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็ ลูกสาวก็อยู่กับ
ยัง
ครอบครัวหนูทางบ้านค่ะ ก็ได้ยินข่าวแม่พูดอยู่ข้างบ้าน
ครับครับ
นั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
พอสมควรได้แล้วครับ ให้หัวหน้างานได้ทำงานกันต่อนะครับก็เป็นเรื่องคดีใหญ่แม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ลงมาให้ความสำคัญโดยเมื่อเช้าที่ดูตามภาพข่าวก็ ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ ประชาสัมพันธ์ไปพอสมควรนี่ใช่ไหม
ครับ แล้วก็ตอนนี้